ครับครั้งที่หนึ่งครับครั้งที่สองครับครั้งที่สามปรบมือให้ท่านนายอำเภอหน่อยครับนะครับเชิญเปิดครับ ปรบมือหน่อยครับนะครับเป็นการเปิด
ใบตองนะคะ ซึ่งคิดว่านะได้มาจากน้อง โดนัทน้องนัทนะคะ ซึ่งน้องนัทนี่ทำงานเรื่องของชิฟฟ่อนนะคะ มาผสมกับข้าวเม่าข้าวเม่านะคะ เมนูรวมมิตรข้าวเม่า ข้าวเม่าถ้ามันเป็นก้อนกลมๆนะคะ อันนี้นะคะก็คือเราจะนำข้าวเม่ามาแล้วก็หาน้ำมะพร้าวเมนูแกงหน่อไม้นะคะ เมนูหมูทอด ก็เป็นความรักความสามัคคีนะคะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็ พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ ร่วมทำบุญ
สันติวิเวกนะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณวัด
ที่ให้การ ติดต่อประสานงานข้าวเผานะคะ ถั่วดำกะทิแล้วก็น้ำตาลนะคะ
เนียงโมกลีนา พูดจาภาษา คงมาเจอ หนุ่มเขมราชฝาก
พี่น้องยาวโอ้โหเอาเต็มที่เอาอย่าคลุกฝุ่นนะครับอย่าคลุกฝุ่น คลุกน้ำตาลกับมะพร้าว ท่านกรรมการออกมาเดินข้างนอกได้นะครับท่านกรรมการครับ โดนน้ำมะพร้าวน้ำตาลก็จะอ่อนลงทันทีนะครับ
สำหรับจุดขายของข้าวเม่าบ้านคอนศรีนะคะ
ไม่มีสิ่งอื่นเจือปนในข้าวเม่าเลยนะครับ สองพันห้าร้อย บาท สองพัน บาท แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และ
ภาชนะ
เราอยู่ที่บริเวณวัดนะครับ เราจะเริ่มเข้าสู่
เสียสละเวลาในการมาร่วม กิจกรรม
แสดงว่า
ถึงแล้วครับท่านท่านผู้นำฝ่ายกิจการสภา ในปีหกเจ็ด เราได้สิบหกล้าน
นะคะ หมู่เจ็ดนะคะหมู่เจ็ดผู้สาธุชนทุกท่านร่วมทำบุญตักบาตร นะคะกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านกกเรือใหญ่ และเขตพื้นที่ตำบล